เรามาต่อกันตอนนี้ผม ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเอา ฝาตัวกลมนี้ออกนะครับ <laughs> แยกอะไรน่าดูเลย แต่ว่าใช้เสื้อตัวกลมนะครับแต่ว่าใช้ฝาตัวเหลี่ยมนะครับก็ลองดัดแปลงใส่เข้าไปตอนนี้มัน ส่วนไอ้เบ้าตัวบนเนี่ยใส่ด้วยกันได้พอดีพอดีนะฮะเดี๋ยวจะลองขันน็อตดูนะว่า ขันน็อตให้มันแน่น แล้วลองปั่นลมดูนะฮะว่าลมมันออกตามปกติไหม ถ้าลมมันออกตามปกติมันก็ใช้ได้นะครับ ถ้าลมมันรั่วก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าลูกยางเทียบดูกับลูกยางโอลิงมันแล้วลูกยางโอลิงมันจะใหญ่กว่านิดนึง <coughs> จริงๆผมก็มี นะ ขอกุญแจขันนิดนึงจริงๆผมก็มีปั๊มตัวใหม่นะแต่ไม่ได้เอาปั๊มตัวใหม่ใส่ ก็โมของเก่ากันไปก่อน ลองโมของเก่ากันนิดนึง เผื่อของเก่ามันจะใช้ได้นะครับเราก็ไม่ต้องเอาตัวใหม่มาเนาะ เดี๋ยวนี้ยิ่งหายากอยู่ น็อตแค่เบอร์10นะฮะอย่าไปขันมันแรงเกินขันแรงเกินเดี๋ยวขาด อ้าวแล้วกุญแจหายไปไหนอ่ะ เอาไปวางแป๊บเดียวหายไปไหนเบอร์10หรือเบอร์8โอเคเดี๋ยวเราจะลองปั่นลมกันเนาะ ว่าถ้าปั่นลมแล้ว ลมมันออกแล้วก็มีแรงดูดมีแรงออกปกติก็ถือว่าใช้ได้เนาะ โอเคเรามาลองดูกัน ลุ้นลุ้นลุ้นหน่อยฮะสวิตช์มอเตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมทำสวิตช์ไว้ อู้ ดังแรงน่าดูเลย ใช้ได้นี่ลมออกด้วยอ่ะ แน่แจ๋วเลย ทางนี้ทางดูด ทางดูดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ทางดูด อันนี้แรงลมออก โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย แจ๋ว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  โอเค ผ่านผ่านผ่าน ตัวเหลี่ยมนะครับตัวเหลี่ยมนี่สามารถใช้กับไอตัวกลมได้นะแต่ว่าเสื้อสูบไม่เท่ากัน นะครับแต่ว่าฝามันเนี่ยใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะฝา ผมว่าฝาทุกรุ่นเนี่ยมันน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ โอเคเลยงั้นเดี๋ยวเราก็เอาลูกยางตัวนี้เพราะว่าปั๊มตัวนี้มันเสียนะ เดี๋ยวเราก็เอาไอ้ลูกยางปั๊มตัวนี้เอาไปใส่ตัวนี้แทนก่อนละกันเพราะว่าตัวนี้มันยังใช้ได้ โอเคใช้ได้ครับ เยี่ยม ผมจะให้ดู คือเรื่อง คือ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใส่สายยางยากนึกออกไหมครับว่า ถ้ามันอยู่ใน ปั๊มลมแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวทางออก มันจะหาสายยางใส่ยากมากเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะนะสายยางมันไม่ได้นะถ้าจะใช้หลวมไปก็ขันไม่ดีเดี๋ยวมันก็หลุดอีกอะไรประมาณนี้ นะครับต้องเผาไฟขันนะเวลาปั่นนานๆนะตัวนี้มันร้อนจัดนะฮะมันทำให้สายแถวนี้แตกอยู่เรื่อยเลยนะครับใครๆหลายคนผมก็เชื่อว่าต้องมีปัญหาแบบนี้แน่เลยมันต้องแตกแบบผมแน่เลย ผมก็เลยประยุกต์นะฮะก็คือไอตัวเก่าของผมเนี่ยมันเป็นตัวแดงไอตัวเสื้อเหลี่ยมนะแต่ว่าผมไปแปลงตัวนี้มาแล้วก็ให้ช่างเขาแปลงนะให้เขากลึงใหม่ กลึงแล้วก็ใส่เป็นไอตัว ก๊อกตัวนี้เข้าไป นะครับก็น่าจะดีกว่าเพราะว่า เวลามันปั่นลมร้อนๆมาเนี่ยนะมันอลูมิเนียมมันก็ช่วยระบายตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ช่วยระบายลมด้วยแล้วก็เสียบสายลมง่ายขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะเดี๋ยวจะทำให้นะครับเดี๋ยวจะขอเวลาต่อสายลมนิดนึงนะเดี๋ยวจะลองปั่นให้ดูว่ามันโอเคไหม โอเค ผมต่อสายลมเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ยตัวนี้คือตัวปล่อยลมนะครับ สามารถปล่อยลมได้แล้วก็ถ้ามอเตอร์เราปั่นนานๆเนี่ยนะครับมันสามารถมีน้ำออกมาจากมอเตอร์ได้นะเพราะว่าความร้อน มันจะทำให้มีน้ำไหลออกมานะครับเดี๋ยวเราก็จะ เอาไอ้ส่วนนี้เอาไว้ตรงนี้นะครับ มันก็สามารถปล่อยได้นะฮะ สามารถปล่อยน้ำออกมาได้แค่กดก็เหมือนที่สูบลมนะครับเวลาเรากดน้ำมันก็ออกมา แล้วเราก็สามารถวัด แรงดันของ แรงดันของลมที่อยู่ในถังเราได้ด้วยนะครับในขณะที่มอเตอร์มันตัดการทำงานนะครับเราจะมี ตัวตัดนะฮะตัวนี้ก็คือตัวตัดลมนะครับอันนี้ผมต่อสายเสร็จเรียบร้อยละลองแปลงใส่ เอาฝาตัวสี่เหลี่ยมมาใส่เพื่อให้มันใส่สายตัวนี้ง่ายขึ้นนะครับ พอมันใส่สายง่ายขึ้นเราก็ทำงานง่ายเนาะเวลาที่มันแตกมาอะไรมาเราจะได้ตัดเปลี่ยนได้ง่ายนิดเดียว เมื่อก่อนเนี่ยนะครับไอ้ฝาตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเพราะว่า ดูที่ใส่สายมันสิครับเห็นไหมฮะ ที่ใส่สายของมันนี่มีอยู่ปะต่อยเดียวนิดเดียวเอง <coughs> เนี่ยเหมือนตัวนี้ที่ใส่ของมันนะฮะแล้วมันใส่สายลมยากมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองมาปั่นลมกันดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม โอเค ลมแรงมากเลย เราก็เอากรองอากาศนะฮะกรองอากาศตัวนี้ใส่เข้าไป เหมือนเดิม เพื่อป้องกันฝุ่นป้องกันแมลงนะครับแล้วก็ป้องกันน้ำด้วยไม่ให้มันเข้าไปในลูกสูบ เพราะของพวกนี้ต้องใช้ความละเอียดอ่อนกันนิดนึง แล้วก็ใส่ไปที่เดิม ที่ก็แคบแคบ แคบมากเลย ใส่กรองอากาศกันนิดนึง ป้องกันฝุ่นป้องกันแมลง ป้องกันสิ่งสกปรก เพื่อไม่ให้เข้าไปในลูกสูบ เวลาลมมันปั่นเนี่ยนะครับมันจะร้อนมากเลย ทำให้สายแตกง่ายถ้าเกิดว่า สายยางมันก็อยู่ใกล้ๆมันจะทำให้สายเราแตกง่าย โอเคเนี่ยนะครับช่วงเนี้ยเวลามันปั่นลมในช่วงนี้จะร้อน ให้เพื่อนๆดูตัวนี้เป็นตัวตัดลมนะครับถ้าลมมันเต็มมันก็จะตัดออโต้แบบนี้ ถ้าลมมันยังไม่เต็มมันก็จะปั่นไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ มอเตอร์ผม ต่อระบบไว้ประมาณเหมือนออโต้นะครับพอลมเต็มก็ตัดเองมันเพราะมันมีตัวตัดลมตัวนี้นะครับถ้าลมยังไม่เต็มมันก็ปั่นไป ขณะนี้ปั่นลมอยู่ครับ <laughs> ลูกสูบร้อนแล้วเนี่ย ร้อนง่ายจัง อยากจะทำเป็นที่ระบายลมให้มันเหลือเกิน จะได้ไม่ร้อน แล้วก็ต่อสายเข้าไปครับนะฮะ เราสามารถวัดแรง ดันของลมได้ด้วยนะครับตัวนี้ ทำ3ทางไว้ให้นะครับก็เอาจุ๊บจักรยานมาใส่ก็ได้จุ๊บมอเตอร์ไซค์มาใส่นะครับแล้วก็เชื่อมเข้าไป จะเป็นตัววัดลมได้ด้วยครับว่าเราจะตั้งลมเท่าไหร่ ลมก็สามารถตั้งได้นะครับเราใช้ตัวนี้ตั้งนะฮะมีน็อตอยู่เห็นไหมครับ ใช้น็อตตัวเล็กๆตั้ง มีน็อตอยู่2ตัวฮะหมุนเข้าหมุนออกเป็นการตั้งอยู่ เราจะเอาแรงลมเท่าไหร่นะครับ ขอยกนิดนึงก่อนเพราะว่าปั่นนานๆแล้วมันร้อนมันทำให้ลูกสูบพังง่ายนะครับมันจะแห้ง ขอพักเบรกนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราใช้สายรัดกันหน่อยนะฮะสายรัดเพื่อไม่ให้มันดัง โอเค ใช้ได้ครับถือว่าผ่านครับนะฮะใช้ได้ ลม ไม่น่าจะรั่วนะครับ ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวเราลองใช้แฟบ เราใช้น้ำแฟบนะฮะเราอยากรู้ว่ามันรั่วไหมก็ใช้น้ำแฟบเอาไป จุ่มดูนิดนึงถ้ารั่วเดี๋ยวมันก็จะเกิดฟองให้เราเห็นนะครับ ช่วงไหนมันรั่วมันก็จะมีฟองนะเราใช้น้ำแฟบจุ่ม ลูบดู ก็สำรวจดูครับว่า ถึงจะเป็นตัวปั่นลมนะครับแต่ก็พยายามอย่าให้มัน มีแรงลมรั่วถ้ามันแรงไอ้ช่วงพวกที่มันรั่วนี่มันก็จะทำให้ลมเราออกไม่หยุดนะฮะ ก็จะทำให้ตัวปั่นลมเราทำงานหนัก หรือไม่มันก็คอยปั่นลมอยู่เรื่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ไม่รั่ว ไม่มีดังสัก ไม่มีดังก็ถือว่าไม่รั่วเนาะใช้ได้ ลองปั่นลมกันต่อ ผมก็ต่อสายแบบอีลุงตุงนังเลย <laughs> ต่อกันไปเรื่อยเปื่อยเลย ตัวนี้สามารถปั่นเติมลมได้นะครับ เติมลมล้อหลังเราได้แต่ว่าต้องใช้เวลานานนิดนึง นี่ครับที่ผมจะแก้ไขเพราะผมต้องการเปลี่ยนเอา ตัวนี้มาใส่เพราะว่า มันจะช่วยระบายลมด้วยแล้วมันก็เสียบสายยางง่ายขึ้นนะฮะมันทำให้สายยางเราไม่แตกง่ายด้วย ไม่งั้นถ้าเราใช้ไอ้ตัวของมันเนี่ยตัวนี้นะครับผมต้องใช้ไฟลนอยู่เรื่อยเลย เพราะมันใส่ยาก หาสายที่พอดีพอดีก็ยากนะครับ ต้องใช้ไฟลนแล้วก็ขันมัน ขันเข็มขัดนิดเดียวมันต้องไม่ค่อนข้างไม่ค่อยอยู่นะฮะใครๆหลายคนผมเชื่อว่ามีปัญหาตัวนี้แน่นอนเลย โอเคถือว่าใช้ได้ครับนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วถือว่า เสื้อตัวสี่เหลี่ยมนะฮะก็กับไอเสื้อตัวกลมนะครับใช้ฝาตัวเดียวกันนะครับ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะใครอยากจะดัดแปลงเป็นแบบนี้ก็แปลงได้นะครับเรามีอะไหล่ไว้หลายๆตัวก็ดีนะฮะก็คือไอ้ที่อะไหล่ไม่มีก็คือใช้กัน <coughs> ใช้กันพังกันเป็นตัวๆไปครับนะฮะไอตัวไหนพังก็เก็บไว้เป็นอะไหล่เอาไว้ซ่อมเนาะ นะครับ ตัวไหนไม่พังเราก็ใช้ต่อไปนะฮะแต่ก็ควรที่จะหมั่นดูแลรักษาด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะดูแลรักษามันได้โดยการที่ เอาน้ำมันจักรนะน้ำมันแบบนี้ชโลมไว้นะครับ เวลาเราใส่ลูกสูบเข้าไปมันจะได้ทำความหล่อลื่นได้นะ ช่วยในการหล่อลื่นด้วยทำให้ ลูกสูบมันอยู่ได้นาน นะครับ เพราะตัวนี้มันจะเป็นหนังกับเป็นพลาสติก มันมีลูกแหวนมีอะไรต่างๆนานามันน่าจะอ่อนบาง นะครับเราก็ ใส่เข้าไป แหวนมันก็จะมีแหวนตัวในกับแหวนตัวนอกนะครับ ก็พยายามดูให้มันสลับกันนะ แหวนมันก็จะมีล็อกของมัน พยายามใส่ให้แหวนมันสลับกัน โอเค เดี๋ยวเราเอากระบอกสูบมันใส่ก็โอเคก็จบ กระบอกสูบมันต้องเป็นตัวนี้ ตัวสี่ ตัวครีบตัวนี้นะครับ ตัวนี้กระบอกสูบจะตัวใหญ่นะ กระบอกสูบจะตัวใหญ่นิดนึง โอเค ใส่เข้าไป ต้องใช้มือดัน เดี๋ยวเราขอใส่นิดนึงนะโอเคนะครับใช้ได้กันได้เนาะฝาใช้ได้กันได้บ๊ายบายครับ